สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ได้เวลารดต้นพริกหญ้าพาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำป้าอรยังไหลหรือเปล่านะคะ นี่ก็สี่โมงแล้วนะคะสี่โมงแรงแล้ว ตะเวนก็คอยปลายไม้แล้ว นี่นะคะพริกหญ้าพาก็มีสุกแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเดินเก็บอยู่นะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ทั้งหมดนะคะ ก็ที่เป็นที่ออกหมากนะคะพริกนะคะ ก็สิบกว่าต้นนะคะสิบกว่าต้น ลูกกำลังเต็มต้นเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ดกมากเลยนะคะ ตอนก็รดน้ำนะคะ เช้าเย็นนะคะ กระมังน้ำที่ป้าอรรองไว้รดนะคะ ถ้าน้ำไม่ไหล ก็มีกล่องโฟมด้วยนะคะ กล่องโฟม ก็ได้เวลาแล้วที่จะรดตอนเย็น มาค่ะ มาช่วยป้าอรนะคะรดนะคะพริกนะคะ ดูน้ำยังไหลหรือเปล่าเนาะโอ้ สงสัยนะคะ สงสัยจะได้ไหลอยู่แต่ว่าไหลน้อย แดดอ่อนแล้วใครเนาะมาช่วยป้าอร มาช่วยป้าอรขุดนะคะ ขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกมะเขือ แล้วก็ปลูกพริกเพิ่มนะคะ นี่นะคะ ต้นพริกที่ป้าอรนะคะชำ ป้าอรก็จะเอาปุ๋ยนะคะมาใส่ คุณ เอฟ ซี แนะนำให้ป้าอรเอาขี้วัวนะคะใส่ป้าอรก็จะเอามาใส่นะคะ ชำใหม่นะคะชำใหม่นี่ค่ะ ป้าอรชำใหม่นะคะ วันนี้ก็จะชำอีกนะคะ ก็ มี มีมีใครก็ไม่รู้นะคะมาช่วยขุดอยู่คุณ เอฟ ซี ที่คุณ เอฟ ซี เห็นนะคะ ใครก็ไม่รู้นะคะ ก็ทายเอาเองนะคะคุณ เอฟ ซี อันนี้คือป้าอรชำแล้วนะคะชำ ก็ติดแล้วก็จะเอาปุ๋ยใส่ คงจะเอาขี้วัวนะคะใส่ ต้นพริกต้นพริก นี่นะคะ ก็หลายต้นอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ก็โอเคนะคะคุณ เอฟ ซี น้ำป้าอรก็ เดี๋ยวก็จะ หยุดไหลเนาะก็เอาใส่ ถึงไหลไม่แรงก็เอา ใส่ไว้นะคะ ใส่โคนไว้ก่อน ก็ไหลอยู่นะคะไหลอยู่นี่ค่ะ ก็ยังไหลอยู่ ก็โอเคนะคะ ดูพริกค่ะดกมากเลย ก็มีลูกแดงๆก็มีแล้ว ลูกใหญ่มากเลยนะคะพริกยาพา ดกก็ดก อันนี้คือฝีมือย่าพานะคะเป็นคนปลูก เผ็ดมากเลยนะคะคุณ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ป้าอรใส่แกงหอยนะคะ คิดว่าไม่เผ็ด ปูเผ็ดนะคะปูผ่องกินเผ็ดไม่ได้ นี่ค่ะ นี่ก็ต้นลำไยนะคะต้นลำไย ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะดูฝรั่งป้าอร ต้นนี้นะคะเป็นลูกแล้ว เดี๋ยวป้าอรก็จะไปเตรียมนะคะ เตรียมมาห่อนะคะเตรียมมาห่อนี่ค่ะ ก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะคะพอห่อแล้วนะคะเนี่ยพอห่อแล้ว นี่นะคะ ลูกไม่ค่อยจะสวยนะคะแต่ป้าอรจะเอาไว้นะคะ เพราะว่าต้นนี้ก็ เพิ่งเห็นหมาก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ชื่นมื่นชื่นมื่น มะละกอกำลังเป็นลูก วันนี้ก็มะละกอนะคะ ฮอลแลนด์นะคะฮอลแลนด์ ก็สุกไปแล้วลูกนึงแล้วนะคะป้าอรก็ปิดให้ลุงเพชรนะคะเอาไปกินกทม ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ฝรั่งอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยน้องแหม่มให้มาปลูกกำลังออกลูกนะคะกำลังออกลูก นี่ค่ะ สามลูก สี่ลูก ห้าลูกนะคะห้าหกลูกนะคะ ป้าอรก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นฝรั่งพันธุ์อะไร ฝรั่งพันธุ์อะไรเนาะค่ะเนาะ งานเยอะค่ะทุกคน ดูสิคะ นี่ก็ยังไม่ได้มัดเลยนะคะ ป้าอรยังไม่มีเวลานะคะมามัดเลยเนี่ย ลูกฝรั่งนะคะหนักมากเลยเพราะว่าโตแล้ว ป้าอรห่อโตแล้วนะคะเนี่ย ลูกโตมากแล้ว เท่ากับปั้นแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ลูกใหญ่แล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี อยากจะเห็นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวป้าอรจะเปิดให้ดูนะคะลูกหนึ่งเนาะ ป้าอรคิดว่าใหญ่แล้วนะคะใหญ่แล้ว ลูกใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะข้างใน โอ้โหลูกใหญ่นะคะคุณ เอฟ ซี งามมากเลย นี่ค่ะข้างใน โอ้มองไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต้องได้เอากระดาษออก เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูโชว์หน่อยนะคะ นี่นะคะแกะยากมากเลย ลูกลูกฝรั่งป้าอรนะคะขนาดนี้แล้วนะคะ รุ่นแรกนะคะที่ป้าอรห่อ แกะยากเลยป้าอรก็เลยฉีกเลยนะคะคุณ เอฟ ซี ฉีกกระดาษเลย ก็เหลือแต่ถุงนะคะนี่ค่ะ ก็มารอลุ้นนะคะว่าป้าอรจะเก็บนะคะได้กี่ลูกนะคะ รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้นะคะ ลูกโตขนาดนี้แล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ใหญ่แล้วนะคะ ก็เหลืออีก ประมาณอีกประมาณสิ้นเดือนหรือว่ากลางๆเดือนนะคะป้าอรถึงจะเก็บนะคะนี่ค่ะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ต้นนี้ดกมากเลย ก็หลายลูกนะคะต้นนี้ สวัสดีค่ะ